เฮ้ยใครใครว่างเอาไอ้สองคนนี้ออกไป
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs>
ปราจีนบุรี
อ่า
ครึ่งจังหวัด
เออเอาออกไปไปไปนั่งคุยกันข้างนอกนู่นไป
ครึ่งจังหวัดเป็นคนภาคกลางอีกครึ่งจังหวัดเป็นคนอีสานเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
เพราะอะไรครับ เพราะอะไร
นะครับอันนี้เป็นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ที่มาพูดสู่กันฟัง
อืม ครับ
ก็เราเราทั้งหมดทั้งมวลทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วนนี้อพยพมาจาก
อืม
สปปลาวนะครับเวียงจันทร์สมัยก่อนนู้นดึกดำบรรพ์
ครับ ครับ
นะครับ
จริงก็มีนะมี
ก็จะมีเชื้ออีสาน
มี
อืม
ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
มีอะไรที่น่าฟังกว่านี้ไหม
ซึ่งทีนี้ พอสระแก้วเนี่ยสระแก้วเนี่ยน้องบีน้องบีพีเอลเป็นคนสระแก้วนะ
อ่า อ่าครับผมอ่า
ไม่จบ
ทำไม
สระแก้ว
ไม่จบ
พูดอีสานได้
อ่า
ไม่จบ
คือสระแก้วนี่แยกมาจากปราจีนบุรี
แล้วแล้วแล้วถ้าเราสระขวดสระอะไรได้ไหมเราไม่สระแก้ว
ไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้ต้องสระแก้วก่อน
ไม่ได้นะอ่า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  อ่าครับ
ครับดีไม่ว่าสระผม
ไม่ได้พูดอีสานหนูพูดโคราช
หนูโคราชเหรอ
น้องเขาคนโคราช
หนูคนสระแก้ว
พี่ คลิปนี้ลบเลยพี่ <laughs> ลบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มงงแล้ว
สรุปมันคนที่ไหนกันแน่วะ
มัน
สวัสดีพี่ดงหนิง
มันไม่มีสาระแล้วพี่
อ้าวสวัสดีหนุ่ม
พี่ดงหนิงอมตะ